วันนี้ถ้าเกิดท่านสนใจธุรกิจบริษัทอินดีมกรุ๊ปแล้วนะครับ ก่อนจะเลือกไซส์ธุรกิจฟังคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้บริษัทอินดีมกรุ๊ปเรามีตำแหน่ง Star เกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งสิทธิประโยชน์ของการขึ้นตำแหน่ง Star ต้องบอกว่ามากมายเหลือเกินนะครับ กรณีที่เราจะเป็น Star ได้ เราจะต้องเริ่มต้นที่ไซส์ L เท่านั้นนะครับ เริ่มต้นที่ไซส์อื่นไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น SP ไม่ว่าจะเป็นไซส์ S หรือไซส์ M แล้วท่านมาทำการ up ทีหลัง ก็ไม่สามารถสร้างคุณสมบัติของตำแหน่ง Star ได้เลย ดังนั้นการจะเป็นตำแหน่ง Star จะต้องเริ่มต้นที่ไซส์ L เท่านั้น และท่านจะต้องสร้างรายได้จาก cycle 8,000 บาท ในระยะเวลา 31 วัน ซึ่งในระบบจะมีเวลาถอยหลังให้ท่านไป กรณีที่เราครบ 31 วันแล้วเราไม่สามารถสร้างคุณสมบัติก็คือรายได้ 8,000 บาทจาก cycle ได้ ก็ไม่มีสิทธิ์ในการขึ้นตำแหน่ง Star ได้นะครับ เมื่อเราขึ้นตำแหน่ง Star ได้ เราก็จะได้สิทธิประโยชน์มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเงิน All Sale Partnership 1% หรือเรียกว่ายอดขายทั่วโลก ซึ่งใครก็ตามที่เป็นตำแหน่ง Star จะได้นำมาแบ่งเท่ากัน รายได้ข้อนี้จะโอนเข้าบัญชีท่าน 3 เดือนครั้งหนึ่ง หรือเรียกว่า 1 ไตรมาสนั่นเองครับ มีเงื่อนไขบางข้อก็คือกรณีที่เราเป็นตำแหน่ง Star แล้ว เราจะต้องรักษายอดทันที 200 PV กรณีที่เราขาดการรักษายอดเดือนใดเดือนหนึ่งในไตรมาสนั้นจะไม่ได้รับ กรณีที่เราไม่ได้รับเงิน All Sale ข้อนี้ 2 ไตรมาสติดต่อกัน หลังจากนั้นไปท่านจะไม่มีสิทธิ์ในการรับเงิน 1% อีกเลยนะครับ แต่ตำแหน่ง Star ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ตำแหน่ง Star ยังได้รับเงิน All Sale จาก Skill Up Delmi อีก ตำแหน่ง Star ยังสามารถทำคอร์สแล้วเอาไปลงใน Skill Up Demi ได้เหมือนกัน ตำแหน่ง Star ได้สิทธิประโยชน์ในการเข้าแคมป์โดยการซื้อบัตรราคาถูกกว่าคนที่ไม่ได้เป็น และตำแหน่ง Star ก็ยังสามารถที่จะได้คะแนนท่องเที่ยวและนำไปแลกน้อยกว่าคนที่ไม่ได้เป็นครับ ดังนั้นแปลว่าใครก็ตามที่เข้ามาร่วมธุรกิจบริษัทอินดีมกรุ๊ปแล้วไม่ได้เป็น Star ก็ไม่มีโอกาสได้เป็น ดังนั้นเวลาที่ท่านจะเลือกลงไซส์ไม่ว่าจะเป็นไซส์ SP ไซส์ S ไซส์ M คิดให้ดีก่อนนะครับ เพราะนั่นแปลว่าท่านจะไม่มีสิทธิ์ในการสร้างตำแหน่ง Star ได้อีกเลย และตำแหน่งนี้มีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียว 31 วัน แต่จะต้องเป็น L เท่านั้น ตำแหน่งอื่นทั่วไปไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง VIP Manager Director จนถึงมนุษย์เงินล้าน เราสามารถใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าถึงกำหนดถึงเกณฑ์ก็ขึ้นได้ทันที แต่ตำแหน่ง Star จะมีเงื่อนไขตามนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ตัดสินใจให้ดีนะครับ สิทธิประโยชน์ ข้อนี้ทำครั้งเดียวกินตลอดไป